คือผมอัดคลิปไปละ คลิปหายไอ้เหี้ยเป็นสองรอบแล้วผมไปเช็คมาพื้นที่เต็มโอ้ย คือแล้วแบบที่ผมเปิดกาชาไปนะครับก็ไอ้ที่ผม กดรับกาชาไปมันก็ไม่ขึ้นนะโอ้ยกดไปดินะครับ เออนะครับมา เออนะครับก็กิจกรรมไม่เคยแบบแบบเดี๋ยว ไปอธิบายท้ายคลิป มาครับเดี๋ยวเรามา ลั่นของเรากันดีกว่านะก่อน ลั่นก็ก่อนเลยนะครับมา คือทีมนี้ก็ต้องการขาดตัวแบบธาตุแสงมันก็ธาตุแสงสามตัวนี้ว่ะ ตัวนี้แล้วกันนะครับ อืม เอาไงดีวะเอ้ยซัดเลยดิเอาเลยเอาไงดีวะอะไรซัดเลยกลัวอะไร เอาเลยนะครับสามรอบแล้ว แล้วเนี่ย เกมโอเคหลับตาหลับตาละหลับตาละดูเปิดมาลืมตาละโอ้โหสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบโอ้ยเอ็ด สิบเอ็ดรอบอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้เลย ขอดูเลทได้ไหมไม่ไม่ไม่ดูด้วยโอ้โหยังยังกักอ่ะเอาเลย แต่ไม่เป็นไร มาเพื่อเกิดอย่าเปิดเยอะมาเพื่อเกิดอย่าเปิดเยอะโอ้ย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 อื้อหือ ไม่ต้องพูดเยอะผมไม่อยากพูดเยอะเว้ยมา เกิดเกิดเลย โอ้โห กดจนล็อกอ่ะ แม่งช็อกไม่ได้เหี้ยอะไรเลย แบบทำ quest ก่อนนะครับสักครู่นะ กว่าจะเสร็จนะครับผมฟาร์มไปแบบยี่สิบนาทีอ่ะ โคตรนานปกติ quest นี่แบบแป๊บเดียวอ่ะผมไม่ไม่เกินสิบนาทีอ่ะผมฟาร์มเสร็จหมดทุกวันอ่ะ เนี่ยแต่นี่อะไรไม่รู้นะเล่นเล่นแบบเนี่ยหมุนนานมาก เอาเนี่ยเอา quest bug อีกแล้วเห็นว่า จากศูนย์ไปศูนย์อะไรอ่ะ โอ้ย เครียดอะผมเครียดเลย เอา เอา ไอ้เหี้ยเกมโอ้โห อ๋อ โอ้โห ไอ้เหี้ยพาร์ทกู มา คือบางคนก็แบบผมเอาไปแลกกันอื่นนะครับแต่แลกรูบี้ทุกไอดีอ่ะ เหี้ยเลยขำว่ะมา โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะดูก่อน โอเคมาผมตัดกาช้าก่อนเลยมานะครับเกียร์ใหม่นะหลบสเกลไปเอ้ยสายไปพิบก็ดีนะครับแต่ก็ซัดเลยละกันนะครับผมมา ทุกคนเกลือไม่เกลือคอมเมนต์เลยเกลือไม่เกลือก่อนที่ผมจะเปิดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเดือนที่แล้วอย่าง อย่างเกลือ เดือนนี้เกลือไม่เกลือมาดูกันผมจะกดอีกห้ารอบสุดท้ายนะครับนี่คือรอบฟรีนะ มาดูกันนะครับครั้งที่หนึ่งนะหนึ่งสองสาม คือผมจะดีดีเลยหน่อย ไม่ใช่ ช้าๆหน่อยเพราะแบบ กลัวเฮียกลัวไม่ได้แต่ซัดเลยหนึ่งหนึ่งแล้วนะทุกคนหนึ่งแล้วนะไอ้เฮีย สองโอ้โห ผมบอกเลย สามรอบสุดท้าย ซัดอีก โอ้คุณดูเฮียเอ้ยโดนแล้วแหละว่าโดนแล้วว่ะโอ้ เฮียเอ้ยเจ็บโอ้โหนี่เกียร์หกดาวสองอันนี้ ฝันร้ายบายนอนตายแต่ไม่เป็นไรนะครับมา เปิดกาชากันหนึ่งร้อยสิบสามใบนะครับ มา โดแหลกซัดเลย มาเลย นั่นน่ะยัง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 ลีลาอยู่ มาความสามารถกันก่อนเออรีบไปไหน ครับ ไปกันต่อเรื่องขึ้นมาข้างหน้าเนี่ย เออเออหมุนหมุนหมุนปั๊บซัด เว้ย ซัดอีกอุ้ยโมฟ้าโมฟ้าหมูเด้งหรือเปล่า หมูเด้งหรือเปล่าหมูเด้งหรือเปล่าของหมูเด้งได้ไหมล่ะ หมูเด้งหมูเด้ง สูตรนะในสูตรผมเองนะสูตรผมเองนะครับกดไปหนึ่งทีกดสองทีกดสามทีกดสี่ทีกดห้าทีหกทีแล้วกด ไอ้ไอ้ตรงนี้หนึ่งที แล้วกดไปเลย มาฟัด โอ้เรียบร้อยแมวกวักนำโชคก็คือเจ็บจี ปั๊บฟัดอีกอุ้ยไม่ใช่โอ้โหตกใจ เออเว้ย ตกใจเลยเฮียเมื่อกี้ โอ้ไม่ได้เลยว่ะคุณดูเชี่ยแสบแสบ อืม สะอึกอะสะอึกอะ สต่อ แกสำลัง ของเกินมาอี เออ อีก มา เดี๋ยวรู้เลย ฟันเลย โอ้โหกบ เพื่อ เพื่อ ผมสตาร์ทเลยผมเปิดรัวๆเลยเปิดรัวๆเลยแบบ เปิดรัวๆรัวๆรัวๆปั๊บ มาแล้วผมจะหลับตานะ หลับตาอยู่นะตอนเนี้ยครับ เออผมได้เลยนะมันมันมายังวะมายังวะอันนี้ผมไม่ได้ลืมตาเลยนะ มายังเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรเข้าตาวะ มายัง โอ้ เกลือแดกหน่อย เอ้ยแย่แล้วว่ะ แย่แล้วเว้ยแย่แล้วเว้ยสามสิบแปดใบสุดท้าย เอ้ยไม่อยากได้ มูลเล่าปี่อะไรเนี่ย เออเว้ย เกมนี้ใส่ตัวเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย ใช่ทุกคนมันจะมีโอกาสบอกบอกแบบตลอดอะไปดูเอใส่จริงนะเนี่ยผมว่าเอาดีๆเอ้ย ลืมจริงไหมนี่ เอ้ย ผมว่าใช่ว่ะคุณดู หรือไม่ใช่วะผมอาจจะคิดเองแหละ แต่ไม่ได้เลยนะเฮ้ยเกิน เอาดีๆเว้ย สิบใบสุดท้ายทุกคนโอ้โหเศร้าแน่เลยอ่ะ ดอกมาร้อยใบแล้วมึงอ่ะ โอ้โหโคตรแสบ โอ้โห ผมว่าลืมใส่ตู้แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีอีโก้ ชัวร์ ก็เรียบร้อยครับโอ้ย ไอ้เหี้ย เอ็งเอาเรื่องนะครับ โอ้ย อ่า โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ
LINERangers ครบรอบ สิบเอ็ด ปี มีอะไรบ้างไปดูครับ กฎกติกาในการเล่นรถไฟอวกาศ คุณจะต้องเอาตัวละคร ในทีมของคุณ มาลงสนามเพื่อเอาตัวรอดจากด่านรถไฟอวกาศ gameplay มีประมาณนี้เลยครับ
Gameplay การเล่นก็ง่ายๆนะครับก็แค่สลับตัวไปมา เพื่อ จะเลี้ยงให้เราได้คะแนนมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง กฎการเล่นไม่ยากเลยแค่หลบ และพยายาม ให้ตัวละครของคุณมีชีวิตรอดให้นานมากที่สุดนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ mission ของรถไฟอวกาศมีดังนี้ครับ
วิธีการได้รับของในด่านที่หนึ่งดังนี้เลยครับ ปลดล็อกคะแนน ห้าพัน ของรางวัล ห้าแสนโกล ด่านที่สอง ใช้คะแนนทั้งหมด ห้าพัน เพื่อปลดล็อกของรางวัล ของที่ได้รับขนนก ด่านที่สาม ใช้การปลดล็อก ห้าพัน ของที่ได้รับ กบหนึ่งตัว ด่านที่สี่ ใช้คะแนนปลดล็อก ห้าพัน สิ่งที่ได้รับ ตัวกาชาสามใบ ด่านที่ห้า คะแนนปลดล็อก ห้าพัน สิ่งที่ได้รับกบเก้าดาว เอ็กซ์ พี ลีโอนาร์ด ด่านที่หก คะแนนปลดล็อก ห้าพัน สิ่งที่ได้รับรูบี้สามสิบ ด่านที่เจ็ด ใช้คะแนนปลดล็อก ห้าพัน สิ่งที่ได้รับ กบแปดดาวฟ้า ด่านที่แปด คะแนนปลดล็อก ห้าพัน สิ่งที่ได้รับตัวกาชาเจ็ดใบ ด่านที่เก้า ใช้คะแนนปลดล็อก ห้าพัน สิ่งที่ได้รับลีโอนาร์ดแปดดาวฟ้าหนึ่งตัว ด่านที่สิบ ใช้คะแนนปลดล็อก ห้าพัน สิ่งที่ได้รับรูบี้เจ็ดสิบ กิจกรรมต่อมา กิจกรรมร้านแลกเปลี่ยน วิธีการแลก ตามนี้ครับ
หนึ่งล้านเหรียญ ใช้สิบโทเค็นในการแลก
ขนนกหนึ่งร้อยใช้สิบโทเค็นในการแลก อันต่อมาหนึ่งแสนเหรียญใช้หนึ่งโทเค็นในการแลก สิบขนนกใช้หนึ่งโทเค็นในการแลก หนึ่งล้านเหรียญใช้ห้าโทเค็นในการแลก จำกัดห้าครั้ง ขนนกหนึ่งร้อยใช้ห้าโทเค็น จำกัดสิบครั้ง หีบเลือกธาตุใช้ห้าโทเค็นในการแลก จำกัดสามครั้ง หีบเลือกวัตถุดิบพิเศษใช้ห้าโทเค็นในการแลก จำกัดสามครั้ง หีบเลือกวัตถุดิบสำหรับอัปเกรดใช้ห้าโทเค็น จำกัดห้าครั้ง หีบเลือกอุปกรณ์หกดาวสองชนิด ใช้สิบโทเค็นในการแลก จำกัด ห้าครั้ง เลือกเรนเจอร์ขั้นจุติ สิบโทเค็น จำกัดสี่ครั้ง เขี้ยวมังกรใช้สิบห้าโทเค็น จำกัดสองครั้ง ขนนกฟีนิกซ์ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นในการแลก จำกัดสองครั้ง
ขนนกวิเศษ ห้าชิ้น ใช้สิบห้าโทเค็นในการแลก จำกัดสี่รอบ
ตั๋วปลุกพลัง หนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็น จำกัดหนึ่งครั้ง ตั๋วกาชาห้าใบ ใช้สี่สิบโทเค็นในการแลก จำกัดสามครั้ง ตั๋วกาชาครบรอบสิบเอ็ดปี สิบห้าโทเค็น จำกัดห้ารอบ เอลลี่นักรบ ฝึกหัด ใช้ยี่สิบโทเค็นในการแลก จำกัดสิบครั้ง
ซูเปอร์ลีโอนาร์ดแปดดาว ยี่สิบโทเค็น จำกัดสองครั้ง
อัลตร้าลีโอนาร์ดแปดดาว ใช้สี่สิบโทเค็นในการแลก จำกัดหนึ่งครั้ง ไฮเปอร์ลีโอนาร์ดแปดดาว ใช้หนึ่งร้อยโทเค็นในการแลก จำกัดหนึ่งครั้ง ซูเปอร์ลีโอนาร์ดเก้าดาว ใช้สามร้อยโทเค็นในการแลก จำกัดหนึ่งครั้ง
กิจกรรมที่สาม เปิดกาชาล่าตัว ตัวละครจะมีตามนี้ครับ ตัวที่หนึ่ง บาวนักรบฝึกหัด ตัวที่สอง นักแสดงงิ้ว
ตัวที่สาม มูนนินจา
และกิจกรรมสุดท้าย อีเวนต์ดาวเคราะห์ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี